วันนี้ นะครับ ขอ นำทุกท่าน เข้ามาสู่ช่อง ของ การ เผยแผ่ ธรรมะและที่เป็นสาระประโยชน์ ที่ ทุกท่าน จะได้นำไป ใช้นำไปปฏิบัติ บางท่านก็จะเข้าใจไว้พูดธรรมะ แต่ทำไม มีภาพ ของนักร้องหมอลำชื่อดัง ในปัจจุบัน ที่นำภาพมาประกอบเป็นหัวข้อ ก็คือจะยกเป็น บุคลาธิฐาน ให้ทุกท่านได้เห็นว่า เธอผู้นี้นะ มีคุณธรรม อยู่ในตัวเองและก็ได้ปฏิบัติ ให้ ประจักษ์ชัดและเห็น มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลักธรรม มันก็คือการปฏิบัติตน ในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็น นะต้อง นั่งปฏิบัติ นั่งสมาธิ เราจะเห็นว่า สภาวะธรรมและที่มีในตัวเธออย่างน้อยก็ หลายข้อหลายประการ เริ่มตั้งแต่ความกตัญญูกตเวที รู้คุณ ของพ่อแม่ รู้คุณของผู้ปลุกปั้นผู้ให้กำเนิด ทั้งให้กำเนิดชีวิต และก็ให้กำเนิด ในวงการ ลูกทุ่ง หมอลำ และก็มีความกตัญญู ต่อครู ผู้อบรมสั่งสอน ทั้งการเรียน แล้วก็การร้องการรำและก็เราจะเห็นว่าเป็นคุณธรรม ที่สามารถปฏิบัติได้ เราท่านทั้งหลายและก็ปฏิบัติได้เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเด่นชัดและเป็นรูปธรรม ที่ชัดเจนมากมากไปกว่านี้ ก็ได้ยกมาให้เป็นบุคลาธิฐาน คุณธรรมมีประการหนึ่งก็คือความอดทน เราจะเห็นว่าการแสดง ของคณะหมอลำทุกทุกคณะ ส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุนะที่มีความอดทนสูงนะ แต่ผู้ที่เยาว์วัย อายุน้อยๆ ยิ่งในปัจจุบันก็มี หลายคณะด้วยกัน ที่นำเด็กเยาวชนมา ทำการแสดง ซึ่งการปรับเปลี่ยน แล้วก็การ สามารถที่จะ รองรับ ความเปลี่ยนแปลงได้นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความอดทนสูงนะ มีขันตินะมีขันติ เรียกว่าเป็นขันติธรรมนะที่มีอยู่ตัวก็มีสูงมากนะ น้อยคนนักนะที่จะอดทนได้ นะไม่ได้ว่าอดหลับอดนอน นะตลอดทั้งวันทั้งคืนนี้ก็เลยจะเห็นว่าเป็นคุณธรรมที่เธอมีอยู่ ประการต่อมา นั่นก็คือความเมตตา ความรักใคร่ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่เธอก็ไม่ได้เรียกว่ามีการ แบ่งชั้นวรรณะนะ อย่างดีมีจนสูงอายุเด็กก็ตามเธอก็ช่วยเหลืออยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นอนอยู่ตามถนนหนทางข้างเซเว่นก็ดีนะ เธอก็ช่วยเหลือเข้าไปใกล้เข้าไปพูดเข้าไปคุย ถ้าเปรียบเหมือนปัจจุบันเนี่ยบางทีบางครั้งท่านทั้งหลายเนี่ย ไปกับลูกนะ ลูก เห็นคนนอนอยู่ข้างถนนบ้างข้างเซเว่นบ้างก็จะทำยังไง บอกลูกนะอย่าเข้าไปใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวเขาจะทำร้ายเราจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเราอย่าเข้าไปใกล้เขาเลย แต่เธอผู้นี้ไม่เป็นเช่นนั้นนะ มองเห็นความลำบาก มีพรหมวิหารสี่ คือมีความเมตตา ปรารถนาที่จะให้ผู้นั้นได้พ้น จากความทุกข์ยากลำบาก แม้เพียงชั่วขณะก็ตาม นี่คือคุณธรรมที่เธอมีอยู่ก็เลยยกขึ้นมา ให้เห็น เรียกว่าเป็นผู้นำพาวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์ ก็คือ ท่านทั้งหลาย ก็จะเข้าใจและก็ได้เห็นเด่นชัด ในส่วนภาคอีสานก็จะมีเธอเนี่ย เป็นผู้นำเป็นต้นแบบ ในการที่จะประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าเป็นสภาวธรรมที่มีอยู่ แต่ถ้าไปทางภาคใต้ ก็จะเห็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็มีเด็กชาย แต่เด็กชายผู้หนึ่งก็จะส่วนนั้นก็จะเป็นการเจริญสมาธินั่งสมาธิ สื่อสารทางจิต นี่ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่นั่นก็จะเป็นที่สิ่งที่ละเอียดและก็ยากมากขึ้น ไม่เหมือนกับการปฏิบัติการให้ทาน การมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วก็มีขันติธรรมความกตัญญูกตเวทีมันเห็นได้เด่นชัดเราสามารถปฏิบัติได้ ในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นนั้นท่านทั้งหลาย ก็จะเห็นได้ว่าที่นำภาพมาประกอบก็เพื่อที่ยกเป็นบุคลาธิฐาน ให้เราได้รู้ ว่า บุคคล หรือเราท่านทั้งหลายเนี่ย ก็มีสภาวะธรรม ที่มีอยู่ในตัวเราทุกท่านทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะนำเอาหลักธรรมนั้นมาปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็ใน ปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดงต่างๆก็ตาม แม้แต่หมอลำเนี่ยก็ จะทำให้เศรษฐกิจ ทุกที่ทุกทุกทุกครั้งทุกวันที่ไปทำการแสดงเนี่ยเกิดรายได้ขึ้น มากมาย กี่ล้านกี่ร้อยล้านกี่พันล้านเนี่ยก็มีทุกวันที่มีการทำการแสดง รายได้มากขนาดนี้นะท่านทั้งหลาย ฉะนั้นการที่ผ่านมาตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยกระแส ในกระแสหมอลำก็ดีขึ้น ผู้ชมก็มาชมหมอลำมากขึ้นนะตัวเธอก็ได้สร้างปรากฏการณ์ ทำให้ผู้คนหลายเพศหลายวัย ออกมาจากบ้านเพื่อจะมาชมการแสดง บางคน ถึงกับ บินมาจากต่างประเทศก็มี แต่ว่าถ้าไปตามจดสถิติดีๆเธอก็ทำให้เศรษฐกิจ หมุนเวียนเกิดขึ้นมากมายหลายล้านบาททีเดียวเลย แต่ถ้าไปตามจดสถิติดีๆจากกระแสของเธอเนี่ย นี่คือมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยรวมที่เกิดจากกระแสหมอลำทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างขยับ เคลื่อน ขยับเคลื่อนเคลื่อนตัว หลังจากที่นิ่งหลับมานานหลายปีหลายเดือน ก็เคยเปรียบไว้เสมือนน้ำเนี่ย ถ้ามันนิ่งมากๆเนี่ย ปลาหรือสัตว์น้ำที่มีอยู่นั้นก็จะอยู่ลำบาก ขาดอากาศหายใจก็ต้องให้น้ำขยับ หมุนเวียนถ่ายเทอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เหมือนกันท่านทั้งหลาย กระแสเงินตรานี่ก็เหมือนกัน ถ้ามันอยู่ในกระเป๋าคนใดคนหนึ่งก็ไม่ไม่เกิดประโยชน์ แต่มันก็จะอยู่อย่างนั้นไม่ยอมใช้จ่ายสักที มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ นี่ก็คือมูลค่าที่เกิดขึ้น นับจากวันที่เธอก้าวเข้ามาสู่ คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง สร้างปรากฏการณ์ที่แตกตื่น เท่าที่หมอลำคณะหมอลำเคยมีมานี่ก็คือสิ่งที่ปรากฏขึ้น จากตัวเธอ ก็เรียกว่าเป็น ซอฟต์พาวเวอร์นะ ที่มีมีอยู่ให้เราได้เห็นในปัจจุบัน ให้เราได้เห็นได้เด่นชัดว่าเธอเนี่ยมีความสามารถ ดึงดูด ให้ผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม แต่เข้ามาหันมาสนใจ ว่าเอ๊ะแต่ทำไม สำหรับคลิปนี้นะก็ใช้เวลา